สารแรกกันเลยนะคะ เรื่องของการครม.ต่ออายุธนาคารที่ดิน
ค่ะ
5 ปีเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนค่ะ
ทางครม.นะคะคณะรัฐมนตรีค่ะคุณผู้ชมมีมติอนุมัติหลักการร่างพระราชกฤษฎีกาจัดตั้งเกี่ยวกับเรื่องของสถาบันบริหารจัดการธนาคารที่ดินองค์การมหาชนฉบับที่จุดๆค่ะพศจุดๆเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะคะมาดูสาระสำคัญกันค่ะคุณผู้ชมสาระสำคัญในการขยายกำหนดระยะเวลาการยุบเลิกจากเดิมเมื่อพ้นวันที่ 7 มิถุนายน 2568 ออกไปอีก 5 ปีเป็นเมื่อพ้นวันที่ 7 มิถุนายน 2573 เนื่องจากปัจจุบันนะคะอยู่ระหว่างดำเนินการจัดตั้งธนาคารที่ดินหรือองค์การอื่นที่มีวัตถุประสงค์ในลักษณะทำนองเดียวกันกับธนาคารที่ดินซึ่งการดำเนินการยังไม่แล้วเสร็จภายในวันที่ 7 มิถุนายน 2568 ก็เหมือนขยายเวลาเพิ่มเติมนั่นเองนะคะจึงมีความจำเป็นค่ะที่ต้องขอขยายระยะเวลาการยุบเลิกเพื่อให้สามารถดำเนินภารกิจได้อย่างต่อเนื่องเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์และอำนาจหน้าที่ได้ต่อไปในระหว่างที่ดำเนินการจัดตั้งธนาคารที่ดินนั่นเองค่ะ
ทางนี้นะคะพระราชกฤษฎีกาค่ะก็ได้มีการจัดตั้งสถาบันบริหารจัดการธนาคารที่ดินองค์การมหาชนพุทธศักราช 2554 ซึ่งมีการจัดตั้งในรูปแบบขององค์การมหาชนที่มีภารกิจหลักในการจัดตั้งธนาคารที่ดินและกระจายการถือครองที่ดินแบบเป็นธรรมและยั่งยืนดำเนินการให้เกษตรกรและผู้ยากจนค่ะได้ใช้ประโยชน์ในที่ดินอย่างทั่วถึงรัฐเองก็สามารถนำที่ดินที่ไม่มีการใช้ประโยชน์มาบริหารจัดการให้เกิดการใช้ประโยชน์อย่างเหมาะสมเกิดการกระจายการถือครองที่ดินได้อย่างกว้างขวางยิ่งขึ้นและเกษตรกรนะคะรวมถึงผู้ยากจนก็ได้รับการแก้ไขปัญหาด้านที่ดินทำกินและที่อยู่อาศัยโดยหน่วยงานดังกล่าวนะคะได้ดำเนินงานเพื่อให้สามารถบรรลุวัตถุประสงค์ในการกระจายถือครองที่ดินอย่างเป็นธรรมและก็ยั่งยืนค่ะ
ค่ะดังนั้นก็เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อพี่น้องประชาชนนี่แหละค่ะจึงได้มีการขยายระยะเวลาของพระราชกฤษฎีกาดังกล่าวซึ่งมาแล้ว3ครั้งนะคะครั้งละ3ปีแต่การจัดตั้งธนาคารที่ดินยังไม่แล้วเสร็จจึงได้ขอขยายระยะเวลาออกไปอีก5ปีจนถึง7มิถุนายน 2573 เลยค่ะเพื่อให้สามารถบรรลุวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งโดยให้มีการประเมินความคุ้มค่าของภารกิจจากคณะกรรมการพัฒนาและส่งเสริมองค์การมหาชนด้านนายกุลพัฒน์ภูมิใจอวดนะคะผู้อำนวยการสถาบันบริหารจัดการธนาคารที่ดินท่านก็บอกว่าขอขอบคุณทางครม.ที่ให้ต่ออายุพระราชกฤษฎีกานี้ในการจัดตั้งสถาบันบริหารจัดการธนาคารที่ดินเพื่อให้ธนาคารที่ดินทำงานได้อย่างต่อเนื่องและที่สำคัญค่ะตอบโจทย์การแก้ไขปัญหาของประชาชนในเรื่องของที่ดินทำกินเพราะรัฐบาลก็เห็นคุณค่าและให้ความสำคัญในการแก้ไขปัญหาเรื่องที่ดินทำกินมาตลอดมีการแถลงนโยบายรัฐบาลว่าจะให้ชุมชนเกษตรกรมีที่ดินทำกินมีรายได้เพิ่มขึ้นธนาคารที่ดินตอบโจทย์แน่นอนนะคะแล้วก็ขอบคุณที่รัฐบาลช่วยผลักดันองค์กรทหารขออภัยค่ะขอบคุณที่รัฐบาลช่วยผลักดันองค์กรธนาคารที่ดินเพราะเป็นองค์กรที่คาดหวัง ของเกษตรกรที่ประสบปัญหาเรื่องที่ดินทำกิน ธนาคารที่ดินจึงพร้อมที่จะขับเคลื่อนเป็นหนึ่งในฟันเฟืองการเข้าไปแก้ไขปัญหาเรื่องที่ดินทำกินให้ประชาชน หากไม่มีธนาคารที่ดิน จะเกิดผลกระทบทางสังคมอย่างมาก เพราะพี่น้องเกษตรกรจำนวนมาก ยังไม่สามารถเข้าถึงที่ดินทำกินของรัฐเอกชนได้เลย ธนาคารที่ดินจึงเป็นที่คาดหวังอย่างมากของพี่น้องเกษตรกร ที่ต้องการให้มีองค์กรที่เข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาที่ดินทำกินนั่นเองค่ะก็ขยายต่อเนื่องไปอีกนะคะ จนถึงปี 73 เลยค่ะ
ค่ะ
อะไรที่ ยังไม่เสร็จแต่มีเป้าหมายไว้แล้วรัฐบาลก็มองเห็นว่ามันสมเหตุสมผลนะปัญหาที่มันขัดมันข้องอยู่ตอนนี้ดูซิว่าในอนาคตมันจะมีประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนก็ให้โอกาสและขยายต่อ
อืม ค่ะ อืม
เพราะว่าหลายเรื่องที่เข้าครม.มันมีเรื่องที่เกี่ยวพันกับเรื่องของข้อกฎหมายบ้างระเบียบต่างๆนะคะแล้วก็ที่สำคัญนี่แหละค่ะธนาคารที่ดินก็เรารู้เหตุผลแล้วว่าถ้าเกิดวันหนึ่งมันบรรลุวัตถุประสงค์แล้วที่สำคัญคือพี่น้องเกษตรกรนั่นแหละค่ะที่ได้ประโยชน์
ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะ